มีเนี่ย เออญาติเด้อพี่น้องเอ้ยปะเนี่ย เนี่ยญาติข้าวสากญาติข้าวสากนะครับ เออเออ เออ
เอาไปสนาบ่นี่
เออ
เอาพันละเด้
หมดแล้ว ญาติข้าวสากไปใส่หน้าใส่ให้ใส่หน้าพี่น้อง หลังจากให้ ปู่ย่าตายายเพิ่นมารับเอาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ให้สัญญาณ ประเพณีของหมู่บ้านเรานะครับ อันนี้โอ้ได้พูดละกะตาเลยครับกะซ่าใหญ่ๆเพิ่นละอ่าเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะไปใส่ให้ใส่หน้าเนาะ ปู่ย่าตายายซึ่งมารับส่วนบุญส่วนกุศลเรียบร้อยแล้ว
อยากพาบ่ได้เด้
อ่า
เดี๋ยวนี้บ่มีพอจำกินกับสีนั่น
อืม
ตะกี้พอจำกิน
แดดก็กำลังเริ่มออกวันนี้อากาศก็ดีนะครับ ได้พูดละกะตาใหญ่ๆเลย โอ้ได้เยอะมาก
ยายยายกินได้หลาย
เออนี่ก็ได้หลายกัน
ได้หลาย
นะครับอ้าวเอาแค่นี้แหละครับสั้นๆนะครับ